สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่กับผมติ๊กเสดิร์ดสาวน้อยลำเพลินโชว์เพชรบ้านแพงครับ เอาเตยไทยบ่เอาไทยที่ผมไทย YouTube ไหม ช่อง YouTube ผมกลับมาเป็นคือเก่าเหรอ
บอล
เดี๋ยว
ไปเจ้าเบาไหมเออเสียงมันเข่าก็ซื่อนี่ไหม ถามตอนนี้
มาเลยป่ะ
โอ้ยปอบนี่ก็ได้ท่าอย่างเดียวนะมึงกูสิกินข้าวนี่ไหมว้าย
พอแล้ว
นี่ครับมากินข้าวกับบอสโจครับ บอสโจพามากินข้าวครับ ปอเง่าครับ
สวมปลา
ไอ้นิกกี้ครับนี่เจ้าของร้านครับสวัสดีครับ
ตามสบายเลย
พ่อปอยฝ้ายครับ
คุยกัน
พ่อเสียงก่อนครับ
ฉันภูมิใจพอใจเราจะเป็นกระเทย
พ่อคืออารมณ์ดีนะ
พ่อสมศักดิ์ครับ
พ่อสมศักดิ์นะครับ พ่อเป็นพ่ออารมณ์ดีนี่พ่อมียาดีบ่ครับ
บอครับ
บ่ครับใส่ชีวิตแบบอย่างดีเลย
เอาแบบให้มันมีความสุขไปมือมือนึง
นะพ่อเนาะ
ใช่เป็นสร้างอย่างนี้เปียโนน่ะ
อารมณ์ดี
หน้าตาพ่อนี่
มันมีลูกหลงเนี่ย
คือคืออีหลี
ที่มันเลี้ยงลูก
ล้างมือล้างมือมันก็เอิ้นเอิ้นเป็นไอ้จารีตอุดรรู้จัก
จาริตอุดรครับ เพลงอัน
จังเลยก็ไปไปก็จ้างหัวเขา
ไป
ว่าเขาไปก็ได้เขาจุ๊บไปก็ได้เขาเขาว่า
จ้าง
ครับ
ประมาณนั้น
จาริตอุดร
เมน
อัน
ปกติปกติเขาจะเอิ้นเขาจะเอิ้นไอ้ปอยฝ่าย
ครับ
ที่พญายาวเป็น
ครับ เรามีลูกหลงพ่อเง่าจมกับมีลูกหลง
ไอ้ไอ้เปียโน
เปียโน
เปียโนลูกยาว
ครับ
ยิกเนาะ
ครับ
มา
อันนี้เป็น
เมื่อกี้ เขย่าเขย่า เจ้าเฮ็ดหยัง
ครับ นี่ครับ YouTube ครับ
หมอเนี่ยนะ
ช่องติ๊กเสดิร์ดสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องครับ มาใหม่
ลงจากคลิปอยู่ที่มันอยากจะนำมันโปสเตอร์หนังให้ว่า
ครับวันนี้มากินข้าวพี่น้องโอ้น่ากิน อุ้ย นี่ครับมื้อนี้เราอยู่ที่ร้านแซ่บแปดแสนครับ เออมันหยังบาด
กระด้งแซ่บหลายใจค่ะ
โอ้ไปที่เสือเขาเจ้าครับ
เสิร์ฟกระด้งจ้า เสิร์ฟกระด้ง
แบบได้อีกป้า ป้าโอ้มีฟอดมาพร้อมป้า มึงเจ้าของร้านเนี่ย
โอ้
อยากเห็นเจ้าของร้านฟอดนี่มึงไหม
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ
โอ้โห
มาแล้วค่ะ
บรรยากาศดีเลยครับเขาอยู่ร้านยังก่อนนี่
ร้านแซ่บบักแปดแสนสไตล์ทุ่งนาครับ
แซ่บบักแปดแสนปทุมธานีอำเภอเมืองอำเภอเมือง
ผม อ
แปดแสนทุ่งนาพนปทุมธานีมาอุดหนุนด้วยพี่น้องได้ยินข่าวว่าแซ่บมากกว่าไปกุ้งโคโยตี้กำลังเสด็จ
โอ้
อันนี้ถาดได้ไอเด้ออันนี้ตำ
อยู่เลยดิ แม่
โอ้ดูหัวใจ
อ่
ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณค่ะครับผม
อันนี้บาวติ๊กครับ
ครับครับ
ขอบคุณค่ะ
แม่ย่าก็ไปเต้นแล้วแม่
กินแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับพี่น้อง
เอามาขอไทยกันยกเขาจะเขาที่พอยพอยาวก่อนนะ
กระเทยหลอด
มาขอยาว
เดี๋ยวลูกเด้อเดี๋ยวจะเป่า
พี่น้องครับ
กระทิบเอาเนื้อมีดมัดมัดหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากนะคะ ขอให้ขายอ้อดังๆค่ะ
เย้
ขายอ้อสู้สู้ขายอ้อสู้สู้
เอาไหมเนี่ยค่อยไทยอ้อนะนะมันเนื้อครับ
ขายอ้อสู้สู้ขายอ้อสู้สู้ขายอ้อสู้สู้ขอให้ขายอ้อดังๆปังๆค่ะ
ร้านเฮานี่
ขอบคุณค่ะ
ร้านเฮาเป็นสนามยินดีเด้เพราะว่ามันอยู่ใกล้ของอ่าอ่าหยังก็เงินนักฟุตบอลบราซิลน่ะไหม
ขายมา
มันมาเฮ็ดโรงพยาบาลอยู่นี่นะ
ผู้ใดครับ
โรเบโตคาร์ลอสน่ะไหม
อ๋อ
โรงพยาบาลสยามเซ็นคาร์ลอส
ก็อย่าหมุนลงมากิน
ยังก็อ้าย
ไปรักษาก็บ่ต้อง
ไทยนักฟุตบอลบราซิล
เออแม่น
เงียบกว่าร้าน
คาร์ลอสเนี่ย
เออโรเบโตคาร์ลอสเพิ่นมาสั่งโรงพยาบาลอยู่นี่ไหมโจ
เฮตาลีเฮตาลีตาล้านก็อย่ามุดลงมากินร้านนี้ก็มวนบักแปดแสนเนาะ
แซ่บบัก
แซ่บบักแปดแสน
ร้านแซ่บบักแปดแสน
บริหารเงินโดยพี่สมศักดิ์กับแม่ผาง
เพียงสักมามันยี่มา
แม่ผาย
แม่บุภา
แม่บุภา
อื
แม่บุภาเด้อพี่บุภา
ม แซ่บๆพี่น้องมื้อนี้
ไงมามา
แต่แซ่บของเพิ่นอีหลีเด้
ผมได้เลยครับ
อ่ายืนมั้งยืนมั้งป๊าดเอาเด้อติ๊กเอาที่ครับ
สามสองหนึ่ง
ป๊าดเอาเดี๋ยวเอาแม่ก็ซื้อยังพอเดี๋ยว
แซ่บบักแปดแสน
บ่บ่บ่แม่นอันนี้แม่อัน
แซ่บหลายใจ
หลายใจ
กระด้งตำกระด้งหลายใจเอา
เอาก็มีใจเดียว
มันหลายแนวนะฮะ
นี่ครับพี่น้องครับเออ
เอา
แซ่บๆพี่น้องครับมื้อนี้ครับ
สามสองหนึ่ง
ป๊าดพ่ออยากกระโดดมุดลงไปกินหมดเลยนี่ป๊าดตำแซ่บกระด้งมาที่ร้านแซ่บบักแปดแสนปทุมธานี
กระด้งหลายใจ กระด้งหลายใจ
อันนี้คือแซ่บกระด้งหลายใจครับผม
โอ้พี่น้องครับ
อืมโถ่เอ้ยเอาเท้าเท้ากินทอดกินทอดกูหิวอ่ะเฮ้ย
โอ้ย
เอาภาพนิ่งจักบาท
ไม่ต้องจ้างยากมารีวิวให้เลย
ใช่ภาพนิ่งจักบาทเนี่ย
ครับพี่น้องครับมื้อนี้กินข้าวแลงอยู่ที่ปทุมธานีครับผม
หนึ่ง
ครับ
สองสาม
นี่นี่ปลาส้มเนาะ
ขอลง
ปลาส้ม
เพจหน่อยนะคะหนึ่งสอง
อันนี้ตำกระด้งหลายใจ
ข้าวเหนียวค่ะ
ครับ
วางเลยลูก
นี่ครับโอ้โหคนนะครับพี่น้องครับ
ห่อนบ่
สุดยอดสุดยอดพี่น้อง
เหลือต้มแป๊บนึงเด้อ
โอ้บอด
อุ้ยระเบิดไอโจ
บอด เออจัดละบอดจัดละ
คนซันกุ้งรู้เลยพ่อ
โอ้ยโอ้ยพี่น้องเขาอยากกินแบบบุฟเฟ่ต์นะ
อืม
แล้วมากเหมือน
คัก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 
เดี๋ยวพ่อไปยืนอยู่คุณกันเลย
โอ้โห
เลยครับบอสโอ้ยเป็น
ปาด
บอสโจกับไอ้เจ้ามาหา ขอบคุณหลายๆ โอ้ยฝนตกกับยังดันด้นมาหาเนาะโอ้ขันว่าหักกันที่แท้เนี่ยขันว่าหักกันที่แท้บ่มาเด้เนี่ยไอ้เจ้านี่โอ้ยขอให้กิจการของยาว
แล้วตัวผมมาน้ำรถดิเนี่ย
ขอให้หนังคายอ้อ
แล้วตัวข่อยมาน้ำรถแม่แล้วว่าอันร้านไอ้ปล่อยไฟนี่แล้วว่า
โอ้ยคือบ่ล่ะ
แล้วตัวข่อยมาน้ำรถแล้วว่ามึงกี่ไปพวกปอไฟตัวกินเป็นเลยได้มือนี่เพิ่นว่า
ลงเพจใหญ่ให้
ประทับใจ
ครับผมลงเพจ
บ่มาแล้วไหม
ประทับใจเพิ่น
ครับ
แล้วเป็นคนอัธยาศัยดีแล้ว
สุดยอด
เปียกไฟ
อาหารแซ่บยังบ่ได้ยัง
ครับขายอ้อนะครับพี่โจพอดูคุณภาพทีมงานแล้วพันล้านนี่เป็นที่เจ็ด
นี่สา
แต่แต่ซุ่มข่อยนี่ก็สิอันเจ้าของร้านเพิ่นสิเอาอันเกณฑ์พนักงานไปเบิ่งเลย
สุดยอด
เดี๋ยวซื้อบัตรแข็งจะน้อยก่อนซื้อ
เกณฑ์พนักงานทุกคนไปเบิ่งเลยค่ะมืออันไข่ออก
เราจะ
ไปแท้เด้อพ่อกันเด้อพ่อกันเด้อ
มือไข่ออก
พ่อกันเด้อนี่ข่อยบันทึกรูปไว้เจ้าไว้แล้วเด้เจ้าต้องไปเด้เออ
ปทุมธานีครับ
สุดยอดสุดยอด
มีอยู่ที่หา
แซ่บ
แม่ต้มไก่แม่ละ
ผมไม่เจอ
ครับพี่น้องครับมาเด้อครับกินข้าวแรกน้ำกันครับพี่น้องครับอยู่ที่ร้านแซ่บแปดแสนนะครับปทุมธานีครับพี่น้องครับ พี่น้องครับบริการดีเจ้าของดีอัธยาศัยดีอีหลีครับพี่น้องครับ สุดยอดครับ
ขึ้นไลฟ์สดให้ดัง ยูทูบ เลย
โอเคสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้สำหรับครับมากินข้าวแลกกันครับผู้ได้รับชมคลิปนี้อยู่ดีไม่แห้งความเจ็บอย่าให้ได้ความไข่ยายมีครับ สวัสดีครับ